พระโหราประสิทธิ์ลิขิตคาด เพศชายหญิงสมสวาทพาสนา พระเคราะห์คู่ที่มีอยู่ในชาตา จงพิจารณาปัจจัยเหตุเพศเทวัญ พฤหัสจันทร์ปั้นตัวหาผัวเมีย มิได้พักให้เสียขันหมากหมั้น อังคารจันทร์เมถุนธนูคู่สำคัญ มักอาจหาญการชู้คู่เจ้าเครา ราหูกุมจันทร์และเรือนจันทร์ อังคารนั้นร่วมราหูครูท่านทัก มักแย่งรักเสพสู่คู่ของเขา พุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบา มักมากเมาเสพสมจนสมสาร ศุกร์อังคารกลักขะบาปทั้งหยาบคาย มีผัวเมียเรี่ยรายอยู่รอบด้าน ถ้าอยู่เรือนพุธศุกร์จันทร์และอังคาร มักระรานหมางเมินห่างเหินกัน พฤหัสเสาร์เสาร์ราหูเข้าคู่ชิด มักแผกผิดพรากคู่ดูน่าขัน กลับเอาทาสชาติชู้ขึ้นชูชัน ถ้าอยู่สิงห์กุมกันกลักครา อังคารเสาร์กุมกันแลจันเล็ง มักซื้อเซ้งคู่ศักรักทาสา ศุกร์ราหูหรือจันทร์กับสุกรา มักเคล้าคู่โจราระวังภัย อาทิตย์จันทร์เรือนคู่อาจารย์ว่า ถ้าทำการวิวามักจะร้าย พระเคราะห์คู่ที่มีอยู่ดังกล่าวนี้ ถ้าตกที่ปัตตนิวุ่นวายใหญ่ ตกสหัชชะกัมมะยิ่งเร้าใจ ตลอดวัยทั้งสามตามเวลา เป็นนิดเป็นประเป็นกาลี กุมสีมนตีไซว่าไม่ดี เป็นอุจจาวิราชมูละดีนักหนา ตกตนุพันธุและลาภา เทพวิวาให้ดีสุขีเอ่ย